รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำ
สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300 ไม่ว่าอะไรจะเปลี่ยนไปแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300 รักคุณไม่เปลี่ยนแปลง Exit Roll On มั่นใจไม่เคยหยุด สมัครหรือซื้อซิม Happy Social ใหม่จาก Happy ใหม่ ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวจากยินเล็ตสิ่งที่ดีสำหรับผู้ชาย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะฮะเข้าสู่รายการเกมเหลือเกิน
เกมโชว์ที่จะทำให้คุณผู้ชมทึ่งจะต้องร้อง
เฮ้ย
เกมเหลือเกินสัปดาห์นี้พบกับความเชื่อเรื่องน้ำมันพราย พร้อมการทดลองใช้จริงให้ดูกันแบบจะๆและแจ็คพอตจตุระเหยที่ทั้งทึ่งทั้งลุ้นแบบสุดๆ พลาดไม่ได้เกมเหลือเกินสัปดาห์นี้ครับ
ทุกสัปดาห์นะครับ นอกจากจะมีเรื่องราวเหลือเกินเนี่ยมาฝากกันทุกอาทิตย์แล้ว ที่ไม่ที่สุดขาดไม่ได้เลยนะก็คือแขกรับเชิญของเราผู้เข้าแข่งขันของเราครับนะฮะสามท่านด้วยกันครับผมนะฮะไปพบกับพวกเขาเลยดีกว่านะฮะดีเจเชาเชาคุณอิมอชิตะและพี่ปั๋งประกาศิตครับ สวัสดีครับ
โอ้ตลกตลอด
โอ้ยสวัสดีครับพี่ปั๋งครับสวัสดีครับพี่ครับโอ้โห
สวัสดีครับพี่จอยสวัสดีแจ๊คครับผม
โอ้โห
ต้องก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับ jazz ด้วย
ครับผม
ได้ข่าวว่าตอนนี้เป็น brand ambassador อยู่
ใช่
อ๋อนี่ดูด้วยเหรอครับ
นี่ค่ะเพิ่งถ่ายโฆษณาไป
ใช่ใช่ใช่
ได้ยินข่าวมา
ครับ
ครับผมสินค้าอะไร
ดังเลย เป็น brand ambassador ของอะไรฮะ
ผักกาดกระป๋องตานกพิราบ
อ๋อครับผม
ทุกวันมันลำบากนิดนึงครับช่วง
ครับ
อ๋อ แม่ ไม่ได้ดูมากเลยนะครับไม่ได้
ดูแลหน่อย
โชคดีนะครับที่บอกไว้ก่อนว่าเป็นนกพิราบตอนแรกผมเข้าใจว่าเป็นนกเอี้ยงนะฮะ
ครับ
โอ้ นกพิราบ
พูดถึงเรื่องแฟชั่นแบบนี้เนี่ยนะครับครับผมเดี๋ยวผมขอเท้า
โอ้โหนี่เห็นชุดอิมแล้วอยากไปเที่ยวงานราชพฤกษ์เลยเนี่ย อะไรอ่ะ ดูชุดสีสัน
ครับ
ดอกใหญ่มาก
อลังมากอลังมาก
ถูก
หนูยังปกติไงแต่พี่เขาเนี่ย
อันนี้ใช่เนี่ยเสื้อนี่คือยังไงฮะที่
พี่เสื้อสวย
เท่นะเท่นะ
มาอะไรยังไงฮะ
อ๋ออันนี้เขาจ้างไปเป็น <laughs> ไม่รู้เขาคิดยังไงนะครับ
ฮะ
จ้างไปเป็นที่ปรึกษาสโมสรฟุตบอลครับ
อู้
ปรึกษา
แบงคอกยูไนเต็ด
บางกอกยูไนเต็ด
เป็นทีมฟุตบอลของคนกรุงเทพและคนที่รักลีลาฟุตบอลแข้งเทพ
แข้งเทพเลยเอาละครับถ้าผู้เข้าแข่งขันพร้อมแล้วนะครับประจำที่เลยครับผม
พร้อมมาก
เชิญ พอเราแป๊บนึงไม่ได้เหรอ
อะไรครับ
แป๊บเดียวอ่ะมันบังเราอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่ว่าจะมี
ครับผมโอเคกติกาการแข่งขันนะครับเหมือนเดิมครับสะสมคะแนนนะฮะจากคำถามในเรื่องของมายาความเชื่อและเหนือคาดนะครับผู้ที่ได้คะแนนสูงสุดเช่นเคยครับจะได้ไปลุ้นแจ็คพอตจตุรเฮ้ย4 ครั้งแสนนะครับนะฮะแต่แน่นอนที่สุดถ้าเกิดตอนนี้พร้อมแล้วนะฮะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะกับเรื่องราวของความเชื่อครับ เรื่องราวของความเชื่อของเราวันนี้นะครับที่จะมาพูดคุยกันนะครับนะฮะเป็นเรื่องราวของ น้ำมันพรายครับ
ฮะ
โอ้โหนี่จริงๆแล้วน้ำมันพรายเนี่ยนะฮะเขาบอกว่า เป็นความเชื่อที่มีมาแต่โบราณโบราณนะครับนะฮะว่ากันว่าเนี่ยทำมาจากน้ำเหลืองนะฮะบริเวณคางของผีตายทั้งกลม
อุ้ย
ใครที่ได้ครอบครองนะฮะจะทำให้มีเสน่ห์นะฮะแค่นำน้ำมันพราย1หยดไปแตะที่ตัวผู้อื่น ภายใน3 วันถึง7 วันเนี่ยนะฮะ คนคนนั้นที่โดนป้ายไปเนี่ยจะหลงไหลคลั่งไคล้นะฮะจนโงหัวไม่ขึ้นชนิดที่ตามมาหาถึงบ้านเลยทีเดียว
งอหัวไม่ขึ้นเลยเหรอฮะ
วันนี้แลบเหลือเกินของเราครับ ไม่นิ่งเฉยอีกแล้วนะครับนะฮะ
จัดให้จัดให้
ถูกต้องลงพื้นที่อีกเช่นเคยนะครับไปดูกันซิว่าน้ำมันพรายเนี่ยมันอะไรยังไงครับไปเจาะลึกกันเลยกับแลบเหลือเกินครับเชิญครับ
ครับ
เป็นที่ทราบกันดีว่าน้ำมันพรายของแท้ต้องมาจากผีตายทั้งกลม ฉะนั้นถ้าแลบเหลือเกินต้องบุกเข้าไปในป่าช้า ขุดหาโลงศพเป้าหมาย แล้วลนน้ำมันพรายเอง คงไม่ไหวครับคุณผู้ชม ฉะนั้นเมื่อทำเองไม่ได้ก็ต้องใช้วิธีการซื้อ แต่จะซื้อจากไหนต้องไปศึกษาหาข้อมูลกันก่อนเลยครับ ซึ่งจากการสืบค้นข้อมูลพบว่าน้ำมันพรายมีขายกันตั้งแต่ขวดละ100ไล่ไปจนถึงหลักแสนบาทก็มีครับ ขึ้นอยู่กับความยากของวิธีการทำและความเข้มข้นของตัวน้ำมันครับ และแล้วเราก็ได้น้ำมันพรายที่น่าเชื่อถือที่สุด 3 ขวดจาก 3 สำนักชื่อดังมาทำการทดสอบ โดยเราจะทดสอบทั้งทางวิทยาศาสตร์ และไสยศาสตร์ ซึ่งผลจากการทดสอบทางไสยศาสตร์จะเป็นอย่างไร ตอนท้ายมีมาให้ได้ชมกันแน่นอนครับ แต่ตอนนี้เราไปดูการทดสอบทางด้านวิทยาศาสตร์กันก่อนเลยดีกว่า วิธีการทดสอบก็คือ เราจะแยกส่วนประกอบของน้ำมันพราย ด้วยกรรมวิธีอินฟราเรดสเปกโตรสโคปีซึ่งเป็นการยิงแสงอินฟราเรดไปยังโมเลกุลของของเหลว เพื่อให้เกิดการสั่นสะเทือน และรูปแบบการสั่นจะระบุได้ว่าส่วนผสมหลักๆของน้ำมันพรายมีอะไรบ้างครับ และในที่สุดเราก็ได้ผลการทดสอบมาแล้วครับคุณผู้ชม ซึ่งส่วนประกอบหลักที่อยู่ในน้ำมันพรายจะเป็นอะไรนั้น นั่นคือคำถามของเรา